มาที่รักเล่นเกมกันหนูเชิญไปแล้ว
โอ้ยพี่ยังไม่อยากเล่นตอนนี้ที่พี่รู้สึกขี้เกียจขี้เกียจปวดหลังด้วยอ่ะ
อ๋อมาแบกหนูหน่อยเอางี้ถ้าพี่แบกหนูได้นะหนูยอมให้พี่มีเมียเพิ่มอีกคนหนึ่งเลย
หนูยอมให้พี่มีเมียเพิ่มอีกคนนึงเลย
เอ้าเหรอโอ้โหรออะไรล่ะเข้าเลยดิครับ มาไว้ลุยไว้ลุยไว้หนูพูดแล้วนะหนูพูดว่าอะไรนะ
ถ้าเกิดว่าพี่แบกหนูได้อะหนูจะให้พี่มีเมียอีกคน
โอ้โหล้วง จัดไปหนึ่งจัดไปหนึ่งหรือเปล่าอย่างงี้เข้าหลังแล้วเข้าหลังแล้วจังหวะนี้เอาฉลามบุกสู้ชีวิต โอ้ยหลวงสองตัวแล้วโอ้ทีมเล่นดีมากเลยอ่ะตอนนี้โอ้โหทีมเล่นกันดีสุดๆได้แบบนี้ได้เลย
ได้อะไร
ได้มีเมียเพิ่ม <laughs> นี่ไงโอ้โหหนูคิวไปอีกหนึ่งแสดงว่าตั้งใจเล่น ละกันสิแล้วผมลำเลยนะแล้วผมลำล้วง แล้วผมลำเลยไงต่อยไงปึ๊บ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 
รับเลย
ลำแล้วผมลำล้วงล้วงสามล้วงสาม
โอ้โห
โอ้โห
เลย
ล้วงล้วงสี่ ฉลาม ล้วงห้า โอ้ยยกยกยกโอ้โห หนูต้องฮิวพี่ด้วยนะหนูก็ต้องเอาจริงนะไม่ใช่ว่าหนูจะมาแบบว่าอ้อนแอนดอแย่เหยาะแย่แบบนี้ไม่เอานะ
หนูเอาจริง ออนแอน อ๋อคือหนูต้องร่วมมือกับพี่ด้วยว่างั้น
เหยาะแย่ไม่ได้ ใช่ใช่ใช่หนูต้องร่วมมือหนูต้องเอาจริง นี่ต่อยังไงปุ๊บหลวง
อะไรมันจะอยากได้คิกดูขนาดนั้นน่ะฮะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ผมบุลลี่หน้าบ้านเลยผมมาหน้าบ้านเลย
หน้าบ้าน
เล่นมันหน้าบ่อล่อหน้าป้อมเลย โอ้โหนี่หน้าบ้านเลยนี่โอ้โหขนาดว่าหน้าบ้านนะครับเนี่ย แล้วผมปุ๊บแล้วผมกลับไงแล้วผมลำไงแล้วผมนี่อุดรูเลยผมอุดรูเลย ไม่ออกรูเลยจังหวะนี้ นี่ไงแทงผมก็สู้
ตั้งใจเลย
ตั้งใจเลยครับ ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
อ๋อแทงก็สู้
โอ้โหฮิวไม่ฮิวเลยอ่ะฮิวอยู่ไหนอ่ะมันต้องฮิวบ้างนะครับคุณ support
บุกไปข้างหน้าขนาดนั้นจะให้ฮิว
<laughs> เอ้าใจมันก็ต้องสู้ไงใช่ไหมล่ะก็รางวัลหอมหวาน
อ๋อหอมหวานด้วย
ใช่ โอ้โหตรงนี้หวานเจี๊ยบดิ อย่างนี้ตรงนี้ก็หวานเจี๊ยบดิโอ้โหเนี่ยโอ้ตรงนี้หวานเจี๊ยบดิ ปั๊บโอ้โหหลวง หลวง ปึ๊บปึ๊บหลวง
คือถ้าไม่มีรางวัลก็จะไม่ตั้งใจขนาดนี้ใช่ไหมเนี่ย
ตั้งใจตั้งใจปกติพี่เล่นเกมพี่ตั้งใจตลอดแล้วผมอ้อมไงแล้วผมอ้อมไง โอ้ป้าป้าป้าจิกป้าป้า ป้าป้าป้าเอาไม่โดน ไม่เอาขอโทษขอโทษขอทีได้ไหม take สองมาแล้วผม take สองแล้วไงแล้วผม take สองเดี๋ยวหิวหน่อย หิวหน่อยห
ไม่อิยู่หนูไม่อยู่ตรงนั้น
วหน่อย หลวง ว้าว ชนะแล้วครับชนะครับนอน
อันนี้คือสะใจ
สะใจแน่นอน
โอ้โห MVP ด้วย
ของจริงของจริงของจริงโอ้โหเกมนี้สุดยอดมากแบบดีอ่ะดีเลิศประเสริฐสีเฮ้ยอย่างนี้มันต้องกดไลค์ทุกคน
ดี โอ้โหกดไลค์ให้ทุกคนด้วย
ใช่กดไลค์ทุกคนแล้วไงฮะรางวัลคืออะไรครับบอกว่าไงนะฮัลโหลไหนรางวัลผมว่าคุณอันคุณเรียนอันรางวัลไหนขอรางวัล
อยากจะมีเมียอีกคน
เอ้า
อยากมี
โอ้ ยโอ้ย
ตั้งใจเล่นเลย
เอาก็หนูบอกว่าอะไรหนูบอกว่าไง
จะให้มีเมียอีกคนถ้าชนะ
ถ้าแบกแล้วชนะแล้วหนูจะ
ให้มีเมียอีกคน
แล้วเมื่อกี้พี่แบกไหม
ก็แบก
แบกแล้วชนะไหม
ชนะ
เมียอีกคนโอ้ย
เมียอีกคนเมียอีกคน
คุณโดนล่อซื้อเหรอวะเนี่ย